มีนาว สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับโมอีกแล้วค่ะกับช่องมีนาวค่ะ วันนี้เด้อจะพาทุกคนมากินเป็นขนมจีนเนาะเป็นเด็กเส้นเนาะวันนี้เนาะก็เริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เตรียมถาดมาแล้วนะ เป็นขนมจีน กินกับน้ำปลาร้า แซ่บๆเนาะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอนะทุกคนบอกว่าจะบอกว่าอร่อยมากนะ เป็นน้ำยาปลาดุกนะทุกคนปลาร้าปลาดุกนะ เป็นแบบนี้เลยชิ้นๆแบบนี้ ใส่ลงไปเลยเนาะ ก็ราดเลยจ้ะ แซ่บ โมจะใส่พริกป่นลงไปด้วยนะ มาจ้าทุกคน ขนมจีนซาว น้ำปลาร้าปลาดุกนะ อร่อยมาก นัวมากเลยนะทุกคน ก็ที่เหลือโมก็จะใส่ผักขาดไม่ได้เลย ต้องเป็นถั่วฝักยาว แล้วก็เม็ดกระถินโหยหน่อยโหยหน่อย ปาด มาเด้อ ใส่ลงรสสะระนงสะระแหน่เนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็เน้นผักๆหน่อย เขียวชะอุ่มไปหมดเลย มา สดน้ำ น้ำนัวมากเลยอะ นัวปลาร้า ใช้มือเด้อ แก้มกับผัก ใช้ทั้งมือทั้งช้อนแล้วกัน แซ่บ ดูปลาดุก น้ำยาปลาดุก เป็นปลาร้านะทุกคน แต่มันจะอร่อยตรงที่แบบเนื้อปลาดุกมันจะมีความมันๆ หนังมัน เข้ากับน้ำ มันแบบน้ำมันๆอ่ะ แซ่บ มีใครเคยกินไหมน้ำยาเคยกินน้ำยาปลาร้าปลาดุก มันจะมันกว่าปลาทูอีกนะ หนังมันอ่ะ แซ่บ ใครชอบกินผักเนาะ เมนูนี้ตอบโจทย์ ชะอมบ้าง ถั่วบ้าง กระถินบ้าง แล้วแต่ แบบ วันนี้เป็นแบบ คิดอยากกินมาก ขนมจีนโมใช้แบบเป็นต้มเองนะทุกคน ขนมจีนอบแห้ง นัว นัวมาก ชิ้นปลาดุก เมนูอาหารอีสาน ขาดไม่ได้ ต้องมีปลาร้า ระวังดีดใส่ตา ปลาดุกมันมาก ฝนตกด้วยนะตอนนี้ทุกคน กินท่ามกลางฝนตกประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วมั้งตอนนี้ อร่อย <coughs> ฝนตกทุกวัน ไม่เว้นวันหยุด เมื่อวานก็ตก เมื่อวานไปนั่งดูนิวร้องเพลง ก็ตก นั่งฟังเพลงไปฝนตกไป ฤดูฝนแล้วอะ โอ้อร่อย <coughs> กินแบบได้ฟิลมาก บรรยากาศฝนตก ยิ่งถ้ามีเพื่อนนะ หยุมหยุมหยุมใส่กันนะเนาะ หอมสะระแหน่ ผักตลาดแถวบ้านโมอ่ะ มีแต่มัดสวยๆงามๆคือแบบไปซื้อนี่คือไม่ต้องเลือกเลย คือเหมือนเขาคัดมาแล้วอะ ถั่ว สะระแหน่ ผัก กาดค้อนอะไรเงี้ยเขาคัดมาแล้วก็รดน้ำแบบฉ่ำๆเลย อร่อย <coughs> แต่ระวังก้างด้วยนะทุกคนก้างมันแข็ง น้ำยาขนมจีนอะ ถ้าไม่ใส่ปลาร้า มันก็จะ คือปกติโมกินแบบน้ำยาป่าถ้าอยากกินแบบไทยๆหน่อยก็จะผสมอะไรเงี้ยแต่จะไม่ค่อยกินกับน้ำยากะทิอะไรแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยนัวเท่าไหร่มันต้องมีปลาร้าด้วย ถ้าอยากกินไทยๆก็ต้องแบบ เอาแบบกะทิกับน้ำยาป่าผสมกัน อร่อยมากทุกคน <coughs> นัวเผ็ด ซดน้ำแซ่บ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ มากับเมนูขนมจีนซั่วน้ำปลาร้าปลาดุกนะอร่อยมากนัวมากๆเจอกันใหม่ค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้โมด้วยนะจ๊ะกับช่องมีนาวนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแซ่บๆคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
iPad Facebook มันรู้ได้ไงไม่รู้ว่าเขาอยากได้เคส iPad อ่ะ เขายังไม่เคย search คำว่าเคส iPad เลยนะ
มันได้ยินที่เราคุยกันเปล่า
นั่นแหละ เขายังไม่เคย search คำว่าหาเคส iPad เลย เนี่ยมันขึ้นมาวันเนี้ยสองสามโพสต์แล้วอะ เขายังไม่ search หาจริงๆนะ เคสอะ
ไว้ถ้าเธอนึกถึงผู้หญิงชื่อผู้หญิงมันก็จะขึ้นมา
อ๋อก็ว่าทำไมขึ้นแฟนเก่าเขา
โอ้ยไม่
<laughs>
เอาทุเรียนมาให้กินเลยค่ะ
อยู่ไหนอะ
ในตู้เย็น